ที่แบบนี้นะไม่คุยดู
มันเป็นต้นไม้นะสิลูก
ไม่ใช่มันคือ ขี้มันนะปากนี่เห็นไหมมันอ้าปากเลยแหละเว้ย
ไหนลองทำท่าให้มันกัดแขนกัดขาได้กัดหัวด้วยอ่ะ เอีย เอาหัวไปใส่ได้ไหม ไอ้อีกซิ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 ก
ไม่เอา
เอาไหม
มันบอกขี้มันจะขี้แตกเลย
ไม่กลัวมันเหรอ
พ่อดูขี้ตูด ดูขี้ตูดสิ
ที่ตูดเหรอ
ขี้แตกไปตูด้
โอ ว้าวมันน่ากลัวจริงๆด้วยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรนะ
ขี่หลังมันได้ไหมล่ะ
มันขี่ไม่ได้
พ่อว่ามันขี่ไม่ได้นะ <laughs> มันดูนะมันจะกัดเอาเลย
กัด
ใช่มันจะกัด
พ่อเอากล้องไปวางตรงนี้ไหม
มันก็กัดกล้องคุณพ่อสิ